TEA TIME WITH MOONETTE สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tea Time with Moonette EP ที่ 4 ค่ะ วันนี้อยากจะมาหยิบหัวข้อหนึ่งมาให้ลองขบคิดและได้แสดงความคิดเห็นกันสักเล็กน้อยนะคะ คิดว่าคุณอาจจะเคยพอได้ยินคำว่า Utopia หรือว่า Dystopia กันมาผ่านๆบ้างแล้ว อาจจะผ่านทางหนังสือ ภาพยนตร์ ภาพวาด หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือถ้าหากไม่เคยได้ยินนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าวันนี้จะรับอาสามาอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อน ไปกันที่แนวคิดของ Utopia กันก่อนเลยนะคะ จะพาย้อนไปถึงผลงานอันทรงอิทธิพลของ Sir Thomas More ผู้ที่เป็นคนแรกที่ได้ใช้คำว่า Utopia และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนักปรัชญา รัฐบุรุษ และนักมนุษยนิยมชาวอังกฤษ ในศตวรรษที่ 16 โดยหนังสือของ Sir Thomas More มีชื่อว่า Utopia ถูกตีพิมพ์ในปี 1516 และถือเป็นหนึ่งในผลงานที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของปรัชญาการเมือง ใน Utopia ของ Sir Thomas More อธิบายถึงสังคมในอุดมคติบนเกาะในจินตนาการที่โครงสร้างของสังคมและการเมืองได้รับการออกแบบมาเพื่อส่งเสริมความเสมอภาค ความยุติธรรม และความปรองดอง คำว่า Utopia นะคะ มาจากภาษากรีกที่อยู่แปลว่าไม่ และโทเปียแปลว่าสถานที่ ซึ่งมีความหมายว่าสถานที่ที่ไม่มีอยู่จริง และน่าแปลกที่มันตรงกันข้ามกับคำว่าสถานที่ที่ดี ซึ่งออกเสียงคล้ายกันในภาษากรีก แต่ก็เห็นได้ชัดนะคะคำว่า Utopia ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อต้องการเสียดสีเน้นย้ำถึงความสับสนวุ่นวายของการเมืองในยุโรปในขณะนั้น เป็นการทำให้คนตั้งข้อสงสัยว่าสถานที่ที่ดีและสมบูรณ์พร้อมเช่นนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ เนื่องจากสังคมที่ปรากฏใน Utopia ต่างจากสังคมยุโรปที่ Sir Thomas More อาศัยอยู่ในขณะนั้น เขามองว่ามันเป็นสังคมที่เต็มไปด้วยกลโกงอุบาย การฉ้อราษฎร์บังหลวง และเอาแต่จมปลักอยู่กับเรื่องอื้อฉาว เป็นสถานที่ที่ความมั่งคั่งและอำนาจของผู้ที่มีมันมากล้น ทำให้ประชาชนต้องตกอยู่ในสภาพยากจนและทุกข์ยาก Utopia ของ Sir Thomas More นำเสนอวิสัยทัศน์ของสังคมที่ปราศจากทรัพย์สินส่วนตัว และสินค้าจะแบ่งปันกัน สิ่งนี้ส่งเสริมความเท่าเทียมกันทางสังคม และขจัดความเหลื่อมล้ำที่เกิดจากความมั่งคั่งและทรัพย์สิน โดยที่การศึกษาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างมากใน Utopia ทั้งชายและหญิงจะได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันในการศึกษา และการแสวงหาความรู้จะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเติบโตส่วนบุคคล และการพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น Utopia ยอมรับในหลากหลายศาสนา อนุญาตให้ประชาชนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา ศาสนาต่างๆจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติบนเกาะ โดยเน้นที่ศีลธรรมมากกว่าความสอดคล้องทางศาสนา ในส่วนของความยุติธรรม Utopia จะใช้ระบบ ความยุติธรรมเชิงป้องกัน โดยเน้นการปฏิรูปตัวบุคคลมากกว่าการลงโทษ โดยมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขที่ต้นเหตุของอาชญากรรม และฟื้นฟูผู้กระทำความผิด ซึ่งแต่ละคนใน Utopia นะคะจะทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มันแสดงให้เห็นถึงระบบการอยู่ร่วมกันขันติธรรมทางศาสนาและการแสวงหาทางปัญญา หนังสือเล่มนี้ทำหน้าที่เป็นบทวิจารณ์เกี่ยวกับสภาพทางสังคม และการเมืองที่แพร่หลายในยุโรปขณะนั้น โดยเน้นให้เห็นถึงข้อบกพร่อง และการทุจริตของสถาบันที่มีอยู่ Sir Thomas More เป็นบุคคลสำคัญของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาอังกฤษที่ใส่ใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางศีลธรรม และการเมืองของแต่ละบุคคล และในที่สุดเขาก็ได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดแห่งหนึ่งในแผ่นดิน ในฐานะของนายกรัฐมนตรีอังกฤษในปี 1529 เขาก็ลุกขึ้นต่อสู้กับกษัตริย์ด้วยผลที่ตามมาอย่างหายนะ ต่อต้านการแยกตัวออกจากคริสตจักรคาทอลิกของเฮนรี่ที่ 8 และปฏิเสธที่จะลงนามในคำสาบานแห่งอำนาจสูงสุดที่จะทำให้คิงเฮนรี่นั้นมีอำนาจมากกว่าสมเด็จพระสันตะปาปา เขาจึงถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานกบฏและถูกคุมขังใน The Tower of London ถึงกระนั้นก็ยังมีคนที่เรียกร้องให้เขาลงนามในคำสาบาน แต่เขาก็ยังคงปฏิเสธ หลังจากนั้นเขาก็ถูกตัดสินให้ถูกแขวนคอ ควักไส้ ผ่าสี หรือว่า Hang Draw Quarter ซึ่งเป็นโทษประหารชีวิตสำหรับนักโทษชายที่มีความผิดฐานเป็นกบฏต่อแผ่นดินอังกฤษ ขออนุญาตพูดเสริมเรื่องของวิธีการลงโทษกบฏสักเล็กน้อยนะคะ เป็นโทษที่โหดร้ายเสียจนนักโทษหลายคนที่ถูกประหารด้วยวิธีนี้มักจะเลือกวิธีการฆ่าตัวตายแทน และถ้าจะให้อธิบายการลงโทษที่โหดร้ายนี้ ก็คงจะต้องเริ่มจากการแขวนคอ ส่วนการควักไส้ก็คือจะมีการตัดอวัยวะของนักโทษ ขณะที่นักโทษกำลังจะเสียชีวิต ก็จะเริ่มจากการตัดอวัยวะเพศของนักโทษและโยนเข้าไปในกองไฟ และตัดหัวของนักโทษ จากนั้นก็จะค่อยๆหั่นร่างของนักโทษออกไปเป็นชิ้นๆ โดยปกติก็คือเป็นการหั่นออกเป็น4ส่วน หรือบางทีนะคะก็จะมีลักษณะการผ่าสีที่ต่างออกไป เช่น อาจจะผูกแขนผูกขาของนักโทษไว้กับม้า4ตัว แล้วก็ให้ม้าวิ่งไปคนละทาง ดึงให้ร่างของนักโทษแยกขาดออกจากกันเป็น4ส่วน ซึ่งวิธีการทั้งหมดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการรับสั่งของกษัตริย์ จากนั้นร่างของกบฏจะถูกนำไปประจานเสมือนการเชือดไก่ให้ลิงดู แต่ในเคสของ Sir Thomas More นะคะ กษัตริย์กลับให้เขาประหารชีวิตด้วยการตัดศีรษะแทน โดยขณะที่เขาอยู่บนนั่งร้าน เขาก็ได้เอ่ยว่า I die the king's good servant but God's first ที่หมายความว่าข้าพเจ้าตายในฐานะของข้าที่ดีของกษัตริย์ แต่ทว่าพระเจ้าต้องเป็นลำดับแรก แม้ว่า Sir Thomas More จะได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวาง ว่าเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดเรื่อง Utopia แต่แนวคิดเรื่องสังคมในอุดมคติ หรือโลกที่สมบูรณ์แบบนั้นมีอยู่ในรูปแบบต่างๆ ตลอดประวัติศาสตร์อย่าง Republic หรือสาธารณรัฐของ Plato ซึ่งเขียนราว 380 ปีก่อนคริสตศักราชนำเสนอวิสัยทัศน์ของนครรัฐในอุดมคติที่ปกครองโดยกษัตริย์นักปรัชญาและลายลักษณ์อักษรโบราณอื่นๆ เช่น มหากาพย์กิลกาเมสก็ยังคงกล่าวถึงประเด็นของสังคมที่งดงามด้วย สามารถสังเกตได้เลยนะคะว่าแนวคิดของ Utopia เนี่ยจะได้รับการขยายการตีความใหม่โดยนักคิด นักปรัชญาและนักเขียนจำนวนมากมาตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา เนื่องจากมันมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวและอุดมการณ์ เช่น สังคมนิยม หรือแม้แต่คอมมิวนิสต์และอนาธิปไตย และตัวอย่างที่โดดเด่นได้แก่ วิสัยทัศน์ของคาร์ล มาร์กซ์เกี่ยวกับสังคมคอมมิวนิสต์ และผลงานของนักคิดเช่น เอเตียน คาเบร์ ชาร์ล ฟูริเอ และโรเบิร์ต โอเวน ผู้พัฒนาแนวคิดสังคมนิยมแบบ Utopia ในศตวรรษที่ 19 เรามาดูในส่วนของดิสโทเปียกันบ้างค่ะ คำว่าดิสโทเปียมาจากการรวมคำของคำศัพท์ภาษากรีกสองคำ ได้แก่ dis ที่แปลว่าไม่ดี หรือยาก และ topia ที่แปลว่าสถานที่ เมื่อรวมกันแล้วก็จะกลายเป็นคำว่า Dystopia ซึ่งแปลว่าสถานที่ที่ไม่ดี หรือว่าเป็นสถานที่ที่ไม่พึงประสงค์นั่นเอง คำว่า Dystopia ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในความหมายสมัยใหม่โดย จอห์น สจ๊วต มิล ในสุนทรพจน์ของเขา Mill on Coleridge ที่กล่าวในปี ค.ศ. 1848 อย่างไรก็ตาม คำนี้ได้รับความนิยมและก็มีการใช้อย่างแพร่หลายในศตวรรษที่ 20 โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับประเภทของวรรณกรรม ดิสโทเปียมักจะถูกนำเสนอผ่านวรรณกรรมและภาพยนตร์ประเภทหนึ่ง ที่นำเสนอภาพสังคมหรือโลกในจินตนาการที่มีลักษณะของการกดขี่ข่มเหง ความทุกข์ทรมาน ความผิดปกติทางสังคม และสภาพแวดล้อมที่ลดทอนความเป็นมนุษย์ ในเรื่องเล่าแนวดิสโทเปีย โดยทั่วไปแล้วจะมีการกล่าวถึงรัฐบาลเผด็จการหรือว่ารัฐบาลที่ใช้อำนาจควบคุมพลเมืองของตน ปราบปรามเสรีภาพส่วนบุคคล และยังบังคับให้ปฏิบัติตาม เรื่องเล่าเหล่านี้นะคะมักจะใช้วิจารณ์โครงสร้างทางสังคมและการเมืองที่มีอยู่ เป็นการเตือนถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากอำนาจที่ไม่ถูกตรวจสอบ หรือระบอบการปกครองที่กดขี่ งานแนวดิสโทเปียมักจะสำรวจประเด็นต่างๆ เช่น อันตรายของอำนาจที่ไม่ถูกตรวจสอบ การสูญเสียเอกราชส่วนบุคคล ผลงานที่ตามมาของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และด้านมืดที่อาจจะเกิดขึ้นจากความก้าวหน้าทางสังคม เรียกได้ว่าใช้เป็นนิทานเตือนใจ กระตุ้นให้ผู้อ่านและผู้ชมนะคะ ตรวจสอบอย่างมีวิจารณญาณถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเลือกทางสังคม การเมือง และเทคโนโลยี การกำหนดคำว่าดิสโทเปียให้เป็นประเภทหมวดหมู่หนึ่งในงานวรรณกรรม หรือภาพยนตร์ต่างๆ และการใช้คำว่าโทเปีย เพื่ออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมทางสังคม และการปกครอง สะท้อนให้เห็นถึงความสนใจที่เพิ่มมากขึ้น ในการสำรวจด้านมืดของสังคมมนุษย์ และการแสดงการคาดเดาถึงสถานการณ์ในอนาคตที่อาจกำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ และตัวอย่างวรรณกรรมคลาสสิกแนวดิสโทเปียนะคะ ก็คือเรื่อง 1984 ของจอร์จ ออร์เวลล์ นวนิยายเรื่องนี้ดำเนินเรื่องในระบบเผด็จการนำเสนอโลกที่เฝ้าระวังการโฆษณาชวนเชื่อ และการควบคุมความคิดที่มีอยู่ทั่วไป ทุกหนทุกแห่ง เน้นย้ำถึงอันตรายของการจัดการของรัฐบาล และการกัดเซาะเสรีภาพส่วนบุคคล แต่ว่าก็มีประเด็นหนึ่งที่หลายคนมักจะถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของ Utopia และดิสโทเปียว่าแท้จริงแล้วนั้น Utopia คือดิสโทเปียหรือเปล่า ถ้าหากว่า Utopia เป็นเพียงแค่ความต้องการของคนส่วนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทุกคน เช่นนั้นแล้ว Utopia จะกลายเป็นดิสโทเปียสำหรับคนเหล่านั้นหรือไม่ และอะไรกันที่เป็นการตัดสินว่ามันถูกหรือผิด ดินแดนในฝันของทุกคนนั้นจะเป็นในแนวทางเดียวกันได้เช่นไร จะลองพามารู้จักกับภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะคะ ที่จะมาชวนให้วิเคราะห์ดูกันว่าแท้จริงแล้ว Utopia นั้นเป็นดิสโทเปียได้จริงหรือไม่ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมีชื่อเรื่องว่า The Truman Show ภาพยนตร์เมื่อปี 1998 ที่กำกับโดยปีเตอร์เวียร์บอกเล่าถึงเรื่องราวของ ทรูแมน เบอร์แบงค์ รับบทโดยจิม แคร์รี ผู้ใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยที่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองนั้นอยู่ในโลก Utopia จำลองที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับรายการทีวีเรียลิตี้ ทรูแมน เบอร์แบงค์ อาศัยอยู่ในเมืองซีแฮเวนอันงดงามบนเกาะที่ถูกล้อมรอบไปด้วยน้ำ แต่เขาไม่รู้เลยว่าทั้งชีวิตของเขากำลังถูกถ่ายทอดสดทางรายการโทรทัศน์ตลอด 24 ชั่วโมงในทุกๆวัน และมันถูกถ่ายทอดสดไปยังผู้ชมทั่วโลก ทรูแมนนั้นกลายเป็นดาราโดยไม่รู้ตัวของ The Truman Show เป็นความเป็นจริงที่ถูกสร้างขึ้นที่ทุกคนรอบตัวเขารวมไปถึงเพื่อน ครอบครัว และเพื่อนบ้าน ต่างก็เป็นนักแสดง เมื่อทรูแมนเติบโตขึ้นเขาเริ่มตั้งคำถามถึงขอบเขตของโลกที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบของเขา เหตุการณ์แปลกประหลาดและดูน่าสงสัยทำให้เขาสงสัยว่ามันบางอย่างที่ผิดปกติ เช่นการที่จู่ๆสปอตไลท์ที่ไหนก็ไม่รู้ดันตกหล่นลงมาหน้าบ้าน และความปรารถนาในการผจญภัยของทรูแมน และความรักที่เขามีต่อซีเวีย ผู้หญิงที่เขาพบในช่วงเวลาสั้นๆ กระตุ้นความปรารถนาของเขาที่จะสำรวจนอกขอบเขตของเกาะซีแฮเวนในขณะที่ทรูแมนมีความตั้งใจมากขึ้นที่จะสืบหาความจริง คริสตอฟ ผู้สร้างรายการและทีมโปรดักชั่นก็ทำงานอย่างไม่ลดละเพื่อรักษาภาพลวงตานี้ต่อไป พวกเขาพยายามควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ ควบคุมสภาพแวดล้อมของทรูแมนและพยายามเกลี้ยกล่อมด้วยหนทางต่างๆ เพื่อที่จะได้ไม่ให้เขาค้นพบความจริงเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของเขา โดยการแสวงหาความจริงอย่างไม่ลดละของทรูแมนทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่อันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ และเผชิญหน้ากับความจริงที่ถูกจำลองประดิษฐ์ขึ้นรอบตัวเขา ในที่สุดเขาก็มาถึงขอบของซีแฮเวนซึ่งเขากำลังที่จะเผชิญหน้ากับฉากขนาดใหญ่ และกำแพงที่จำลองท้องฟ้า เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากที่ทรูแมนได้ตัดสินใจเผชิญหน้ากับความกลัวของเขา และล่องเรือไปในที่ที่ไม่รู้จัก เขาแล่นผ่านเส้นขอบฟ้าเทียมท้าทายความพยายามของคริสตอฟที่พยายามที่จะหยุดเขา และในขณะที่ผู้ชมทางบ้านดูด้วยความตกใจและตื่นตาตื่นใจ ทรูแมนก็ได้หลบหนีออกจากขอบเขตของโลกที่สร้างขึ้น และก้าวสู่โลกแห่งความเป็นจริงเป็นครั้งแรก จริงๆ แล้ว The Truman Show ได้นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับความเป็นปัจเจกบุคคล เสรีภาพและอำนาจการควบคุมสื่อ มันทำให้เกิดคำถามทางจริยธรรมเกี่ยวกับขอบเขตของเรียลิตี้ทางทีวี ผลที่ตามมาของการสอดแนม และผลกระทบต่อชีวิตของแต่ละคน เมื่อพวกเขากลายเป็นหัวข้อความบันเทิงสาธารณะโดยที่ไม่เจตนา แต่ประเด็นหลักในวันนี้ที่จะมาพูดคุยกันนะคะก็คือ คุณเชื่อหรือไม่ว่า โลกที่สมบูรณ์แบบเช่นนั้น แม้ว่าจะเป็นโลกที่ถูกจัดวางเอาไว้ จะเป็นโลกที่เป็น Utopia มากกว่าดิสโทเปีย แต่โลกที่สมบูรณ์แบบเช่นนั้นจะเกิดขึ้นจริงได้หรือ ถ้าไม่ได้ถูกคนในชนชั้นหนึ่งจัดวางเอาไว้ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกจัดวางเอาไว้แล้ว เราจะต่างอะไรกับทรูแมนในภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะ และทุกคนต้องการความสมบูรณ์แบบเช่นนั้น แบบที่คนที่จัดวางเอาไว้คิดว่ามันสมบูรณ์แบบจริงหรือ แล้วความสมบูรณ์แบบแบบนั้น จะกลายเป็นหนทางสู่ความน่ากลัวในรูปแบบหนึ่งได้หรือไม่ อย่างในเรื่อง The Truman Show คริสตอฟได้กล่าวเอาไว้ประมาณว่าเขานั้นให้โอกาสทรูแมนในการใช้ชีวิตตามปกติ เพียงแต่ว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นั้น เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยหัวใจป่วยๆ See Heaven ต่างหากคือสิ่งที่โลกควรจะเป็น ดังนั้นจึงมีสิ่งที่ถูกตั้งคำถามมากมาย เกี่ยวกับสังคมที่ได้ขึ้นชื่อว่า Utopia และก่อนจะจากกันไปนะคะ คุณคิดว่าดินแดนในอุดมคติอย่าง Utopia นั้น อาจจะกลายเป็นโลกที่ไม่พึงปรารถนาที่ขึ้นชื่อว่าดิสโทเปียได้หรือไม่ แล้วอะไรคือดินแดนในอุดมคติสำหรับคุณ ถึงแม้ว่าดินแดนในอุดมคตินั้น อาจจะเป็นดินแดนที่ไม่ว่าใครก็ต่างไม่สามารถเอื้อมถึง และในสุดท้ายไม่ว่าอย่างไรก็ตาม หวังว่าคุณจะได้ใช้ชีวิตตามที่ใจปรารถนานะคะ